สวัสดีครับมาพบกับจองหลากหลายสไตล์ช่างเจกันอีกวันนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับบ่อดิน ที่บ้านสนวลทองนะครับ เป็นยามบ่ายนะครับแดดจัดจ้าจ้าละกิด มดมันกับไม่กูมดมัน ปกอีซู105นะครับ บรรยากาศบ่อดินนะครับ บรรยากาศบ่อดินนะครับ มาอีกหนึ่งกันนะครับเทผลิต วันนี้รถรวมอยู่ตกประมาณ5คันนะครับ ก็พูดถึงก็ลึกไปมากเลยครับทางขึ้นบ่อลงบ่อก็ถือว่าไม่ลำบากมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับไอ้ คันเดิมนะครับแมคโคร ฮิตาชิ200-1นะครับ ตักดีนะครับตรงนี้ก็ไม่มีรถไม่มีเลยนะครับภายนอกอาจจะอยู่ ไม่ซี่อะไรไม่ตัวแต่ว่าการทำงานนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับช่วงล่างไรเน้นหมดเลยนะครับ ไม่ใกล้นะครับคันนี้ครับเพียงแต่บอกสรรพคุณให้ฟังนะครับ อีซูซุ105นะครับ ตัวนี้ก็ฮีโน่โรจนะนะครับกล้องเตะผลิตนะครับ เอามาดูกันเลยนะครับการทำงานนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ครับคอยติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็หน้าดินจบไปแล้ว16เที่ยวนะครับต่อโดยลูกลังอีกประมาณ100 กว่าเที่ยวนะครับ หนึ่งตักนะครับลองมานับดูกี่ตักนะครับ สลักกีสลัก บูหมามนะครับแน่นเป็กนะครับ ไม่มี ดังเลยนะครับ ต้องตักนะครับมาอีกกันนะครับ ฮีโน่ครับ105นะครับวันนี้150แรงนะครับ ตามตันนะครับ ติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ตักตีซีนะครับ ตีซีนะครับ น่าจะตกประมาณ5 ตันนะครับเดี๋ยวก็อยากขึ้นรถก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปเล่นตีที่นะครับ